อันเนี้ยช่วงช่วงที่เราได้เขาเนี่ยละเป็นฝนตกแล้วเราไปลอกท่อมาหรือยังไง
อ๋ออันอันเนี้ยนะที่บอกว่า
เห่า
เมา
รุ่นรุ่นใหญ่
ตอนนั้นหมาเห่า
เมาเมาพ่อมือนั่น
พูดไม่ออกพูดไม่ออก
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขูสุคนโนแม่สมสายคูณะคูใดยินดีต้อนรับเข้าช่องสำราญดิ้งจ้า
เมนูอะไรคะวันนี้
มื้อนี้สิพาไปกินลิ้นงัว
ลิ้นวัวเนี่ยเอามาโชว์เลย
ลิ้นงัวเออ
อืม อืม
เดี๋ยวเห็ดเจียวก่อน
อืมอ่ะ
เห็ดเจียวเจียวขมก่อน
ไป เฮ็ดแจ่วกัน
ต้องขี้แล้วเหรอ
ไม่พี่เอาเวลากินเอายกมาทางนี้ได้ปะ
จะยกนี้เราเข้าไปหา น้องกินข้าว
หืม อะไรครับพี่
ลิ้น
มาเป็นกีบขนาดนี้ บอกลิ้น
ลิ้นลิ้น
ลิ้นสองแฉก
ลิ้นสองแสกอย่าคิดหลาย
เออมันคือลิ้น
เดี๋ยวมึงใกล้กัน
พี่สำราญแนะนำสมาชิกใหม่
อ่ะสมาชิกใหม่แนะนำหน่อย
อันนี้
เอาครบแสนแล้วเหรอเมียพี่สำราญมาแล้วเหรอ
เออครบแสนแล้วเนี่ย
ยังยัง
บอกแม่นอันนี้อันนี้น้องน้องยังก็
ซื้อเปียจ้า
อ๋อน้องเปียน้องเปีย
เปียปีสาวร้อยเอ็ดเด้อค่ะ
อืม
บางที เอฟ ซี ของช่องพี่สำราญอาจจะยังไม่รู้จักน้องเปียเดี๋ยวแปะ
อืมอืม
คนอีสานเหมือนกันช่วยกัน
เดี๋ยวแปะช่องไว้ให้อ่า
หืม
เปิดตอมเปิดตอม
น่ากินมากเลย
อ่า
น้ำลายไหลเนาะเห็นแล้วไหม
จัดเลย
อืม
ทำไมมันใหญ่แท้
อืม
โอ้ กินเปล่าๆก็กระไรอยู่
อืม
กินกับข้าวดีกว่า
ข้าวไปเลย
อุ้ยเกิดมาไม่เคยกินเลยนี่เคยเห็น
เฮ้ย อีหลี
เคยเห็นซื่อ
พี่น้อง
พี่พี่สำราญไม่ลอกหนัง
พี่
ว่าไงครับ
ออกเหรอ
น้องคนจังหวัดอะไร
เดี๋ยวลองก่อน
เอ่อสมุทรสาครครับ
คุณอยู่โซนอีสานนะเขาได้ไงวะ
นี่ตอนนี้ผมผมนั่งฟังซาวแท็กเขาอยู่ซ้ายขวาเฮ้ยผมฟังได้ผมฟังตั้งแต่เด็ก มันเป็นจังไหนไอ้ มันเป็นจังไหน
แอม
แอม
อืมอะไรกินของมันเร็วเอาเลยหนังออกก่อน
อีหลีป่ะ อ๋อ
ลิ้นงัวนี่ที่สุดได้ได้ข่อยว่านี่
โหหั่นยังไม่ค่อยเข้า
อ่ะหนูมีด
ไอ้ไอ้ปาดปาดมองนี่ให้หนูกินน้ำแน่นี่
อืม อ๋อ
พี่พี่ปาดตรงนี้ให้หนูกินนิดนึง
ปาดปาดปาด
เฮ้ยไม่ต้องแปลหรอก
เอาซับไงโด
เอาพี่สำราญคุยกับน้องหน่อยเร็ว
เอาไม่ใช่ได้กินมาเลยเฮ้ย
เออ
มองนี้ไหมเออเออมองนี้มองอ่อนๆมันนี่
เอาเลย
อะไร
โอ้ ไอ้ห่าเสื้อโคนใหญ่แล้ว
โอ้โหยแฟนแฟนพี่มา
เนี่ยแล้วเสื้อซื้อมายังไม่ได้ใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว โนบาด้วยนะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
โนบาหัวพ่อเนี่ย
พ่อ
ตัวเองก็
พ่อมาตลกอะไรช่องพี่จำได้เขาเนี่ย
มา ตัวเอง ตัวเองก็มาก่อน
หลุดหลุดหลุดออกมาเองใช่ไหม
อ๋อน้องขอโทษมามาไม่บอกขอโทษขอโทษเอาเอาเอาเก้าอี้มาหน่อยเก้าอี้มาหน่อย
อ้าว เอฟ ซี เขาเรียกร้อง
เอฟซีเรียบร้อย
อ๋อเสียเรียบร้อย
เขาอยากเจอแฟนพี่สำราญ
โอ้โห
อ๋อ
พี่สำราญหนูถามหน่อยอันเนี้ยช่วงช่วงที่เราได้เขาเนี่ยละเป็นฝนตกแล้วเราไปลอกท่อมาหรือยังไง
อืม
อ๋ออันอันเนี้ยนะที่บอกว่า
เห่า
เมา
รุ่นรุ่นใหญ่
ตอนนั้นหมาเห่า
เมาเมาพ่อมือนั่น
พูดไม่ออกพูดไม่ออกพูดไม่ออก
ทำไมพูดอย่างนี้อ่ะ
งงเลยอยู่ดีก็มาอย่างนี้
พูดพูดมา
เออ
จะไม่จะไม่มีโต๊ะให้หนูนั่งอะค่ะ
แอมหลาย
เอาเอาเก้าอี้เสริมมาเนี่ยเก้าอี้เสริม
เก้าอี้เสริมค่ะเก้าอี้เสริม
มาสไปบ่เป็นเลยบ่ทีนี้
ให้พ่อนั่งกินด้วย
เป็นไดน้อง
เป็นไงรสชาติเป็นไงถึงไหนแล้ว
รสชาติ
แซ่บข้างแม่
ให้กล้องเห็นไหมเนี่ย
มันบ่
เดี๋ยวรอนั่งพ่อ
อันนี้อันพักยังไง พ่อครู
อืมแม่นดูเดี๋ยว
อ่ะพ่อดูเขามากินนะเขาด้วยมาพ่อลิ้นวัว
อืมเอาเอาเอามา
พี่สำราญชิมแล้วพี่สำราญก็บอกรสชาติกับคุณผู้ชมหน่อย
อร่อยมากอะ มันเอ้า
โอ้ย
โอ้ย
อร่อยไหมไม่เคยกิน
ชิบหายแล้ว
อย่าล้นค่ะ
หล่นหล่นมาอยู่ในจุดเก็บยากเนี่ย
พี่น้องเป็นไง
อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อืม
รสชาติมันเป็นยังไงมันเหนียวไหม
เคยกินเกาเหลาเนื้อวัวไหม
เกอเคย
เออมันจะมีกลิ่นกลิ่นกลิ่นวัว
อันนี้เขาต้มนิดเดียวนะเนี่ยกี่ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
อันนี้คือกรึบกรึบกำลังเคี้ยวนะคือแบบอร่อยมาก
ป้อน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 สาวหน่อยป้อนสาวหน่อย
วัว
เหมือนเนื้อกวาง
ตอนนี้แล้วตอนนี้
เฮ้ยมันเนื้อ
กรึบกรึบ
ปกติเราเป็นคนสแกนดิเนเวียใช่ไหม
ใช่
กินเนื้อกวางกินเนื้อม้า
ไปล่ากวางมูสประจำ
เนื้อม้านี่ติดลิ้น
มามันนั่งเคียงได้ไหมคะเขาเรียกเด็กเอ็นนะคะ
หมาไม่ใช่เนื้อหมา
ไอ้น้องน้องเด็กเอ็น
โอ้
มีตังมีตังซื้อเสื้อแต่ไม่มีตัง
นี่เด็กเอ็นเหรอ
โกนหนวด
เด็กเอ็นนี่
เป็นเป็นสไตล์
เอ็นอยู่ข้างล่าง
อ่าทานโทษนะคะนี่ช่องสำราญดิงจา
อันนี้แจ่วนี่เด้อแจ่วแจ่วซีฟู้ด
กินไปเลย
มันมันเหม็นสาบไหม
ไม่มีเลย
ถ้ากินแบบกลัวมันจะ
ไม่มีเลย
รอตอนต้มตอนแรกมีกินอยู่
มันเป็นกลิ่นกลิ่นเนื้อนั่นแหละอย่างที่เราเคยกินกันนั่นแหละ
แซ่บ
บ่มีกินเลยเนี่ยบ่มีกินเลยแต่ว่ามาสิออกแบบ
ชิมหน่อยดิ
น้องสิออกสักขาดหน่อยนึง
อันนี้คือลิ้น
ไอ้หมูไม่เอาหรอวะ
ลิ้นทั้งชิ้น จุดไหนที่อร่อยที่สุดพี่สำราญบอกคุณผู้ชมหน่อย
ขั้นอารมณ์ผมเลยนะคือตรงนี้ไปเลย
ปลายลิ้นบอก
ปลายลิ้นเลย
เนี่ยตั้งแต่ทำรายการด้วยกันมาเนี่ยเมนูเนี้ยปลอดภัยสุดแล้วกินสนิทใจสุดแล้ว
เนี่ยถ้าแบบของอร่อยอ่ะมันจะไม่ค่อยพูดเลยเว้ยมันจะไม่มีคำพูดออกมาเลย
เงียบจะเงียบของมันอร่อยจริง
เอาเบียร์กินหน่อย
กูไม่เอาละ
เอากะให้กินก็บ่กินเนาะ
จะมาก็มาจะไปก็ไป
ไปละ
เจ้าเบิ้งเด้อน่ะลิ้นมันจะมีไข่
อ๋อไข่คืออะไร
ไข่
ไข่ไข่
ไข่มันลิ้นไหมมองนี่ละแซ่บ
อ่า
ไข่
ซีฟู้ดเด้อค่ะพี่น้อง
อันนั้นซีฟู้ดอันนี้แจ่วขมน้อง
อันนี้ข้าวเปล่า
เบียร์กินน่าแซ่บอ่ะ
อืม
เดี๋ยวก่อนขอหน่อยขอหน่อย อย่างนี้เลยนะ
ไม่หน่อยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่สำราญกินลิ้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
จำไม่ได้
กินบ่อยอยู่แล้วไม่
นานนานเลยใช่ไหม
ใช้ลิ้น
จำไม่ได้เลยป่ะจำไม่ได้เลยว่ากินลิ้นน่ะกินลิ้นง่วนน่ะ
สำราญใช้ลิ้น
ตรงนี้มันเหนียว
ไม่ตอบไม่ตอบ
เพราะถึงของแรกเลย
ฮะ
อ๋อของเปียนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหม
แต่ส่วนมากก็จะกิน
ลิ้นหมู
ส่วนมากจะกินลิ้นหมูเออตามรถเข็นที่ว่าเขาเขาย่าง
ลิ้นหมูพะโล้อะไรเนี่ยเราก็เจอบ่อย
เขาเขามีคำอะไรต่างกันไหมอ่ะร้อยเอ็ดกับสุรินทร์อ่ะคำพูดเหมือนกันไหม
เอ้า
อ่ะอย่างลิ้นวัวของร้อยเอ็ดเรียกว่าอะไร
ลิ้นงัวเนี่ย
ลิ้น
ลิ้นวัว
ลิ้นงัวแหละ
อ่ะสวยสวย
สวยอ่ะตาเกลี้ย
อ่ะฮะ
ตาเกลีย
ตาเกลี้ย
ยากอ่ะ
ตักชิเละ
จะบอกว่าพี่สำราญอ่ะเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่มีการตวงใดๆทั้งสิ้น คือแบบ
รสมือรสมืออย่างเดียว
รสมือที่อร่อย
ขี้เมา
ผมมีซิ
เออนั่นแหละ
ใช่รสมือที่อร่อยส่วนชูรสก็คือหมดกระปุกทุกครั้ง
บ่เมิดน้องบ่เมิดบ่เมิด
เอาเข้าไป
ลิ้นวัวนี่สมัยที่อยู่แบบร้อยเอ้ยไม่ใช่สุรินทร์อย่างเงี้ย คือเขามีขายแบบเป็นลิ้นแยกไหมหรือว่าเราต้องแบบรอเทศกาลล้มวัวเท่านั้นเราถึงจะได้กิน
คันแม่นแต่ก่อนก็ถ้าเทศกาลลุมงัวที่ว่าเขามีงานงานบวชหรืองานศพอย่างต่างๆกันแหละคันสั่นก็พูดแหละไปเคียงเลยเคียงอยู่ตลาดอยู่อำเภอมันจะได้
บ่มีอารมณ์แบบว่าอยากกินลิ้นงัวขางัวบ่มีเด้ต้องเป็นบุญเป็นงานเท่านั้น
งานเป็นงานงานบุญ
แต่ทุกมื้อนี่ก็หาซื้อเอาหน่อยน้ำตลาดเนาะ
สู้มือนะหาซื้อเอา
อืม
เพราะว่า
ก็ไม่ได้หาง่ายนะ
อืม เพราะลิ้นซุ่มลิ้นมันเนี่ยคันว่าเขาไปไปซ่าเลยบ่ทันเขาดอก
อ๋อไปช้าคือไม่ทาน
แมนแมน
ก็มันตัวเดียวอันเดียวเนอะ
ช่วงที่เขาล้มวัวเหรอ หรือว่าช่วงที่แบบเขาขายกันที่ตลาดหรือ
ขายที่ตลาด
แต่ปกติอะถ้าเราเราซื้ออะเราจะได้แค่แบบลิ้นเนี่ยที่เป็นชิ้นแต่ว่าอย่างเงี้ยนะ
แมน
หลังลิ้นอย่างเงี้ยมันหากินยากนะ
อร่อยอ่ะ
ส่วนมากส่วนมากเขาเขาสี
แม่แม่
เขาจะหั่นแยกแยกขาย
เออเราเจอแผ่นลิ้นอย่างงี้ไอ้
แมนคือสิได้ลิ้นลิ้นตั้งหากบ้องโกกลิ้นนี่ก็
เออตรงนั้นเราไม่ค่อยเจอ
แยกแยกไปตั้งหากเขาเขาไม่ได้เอาเอามารวมเป็นเป็นสิ่งเดียวกันนั่นเอง
อืม
ตอนนี้ก็หาซื้อยากอยู่ มีโลนึงก็หลายบาทด้วยนะ
หลาย
อันนี้โลละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
แพงอยู่ดิ
ชิ้นนี้ประมาณเกือบสองโล ชิ้นนี้ราคาตกอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบกว่าบาทประมาณนี้
สเต็ก
แต่ก็ไม่ใช่ว่ากำตังสามร้อยห้าสิบไปที่เขียงก็จะได้กิน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ต้องสั่งล่วงหน้านะจ๊ะ
หายากตัวมันมีอันเดียวอะ
ส่วนหลายกับบางคนเขาเขาที่สั่งสั่งเขียงไว้เลย ว่าเอาลิ้นไปให้เนี่ยซุ่มอื่นไปก็ไม่ได้กินเพราะว่าแต่ละเขียงมันจะมีมีลิ้นอยู่แค่อันเดียวนะเพราะว่าเขาสิเขาสิเขาสิลง
ล้มเขียงเขียงละตัวเนอะถ้าเกิดเขียงไม่ใหญ่มาก
พูดถึงก้อยคาโคงนี่พี่สำราญเคยกินไหม
ก้อยคาโคงบอกว่าเคยกิน
ไม่เคยกินเลยเหรอก้อยคาโคง
รู้จักไหม
รู้จักไหม
หูจักอยู่ก้อยคาโคงนะ
เปียเคยกินไหมก้อยคาโคง
อยู่บ้านบ่เอิญคำนี้นะ
อ๋อเรียกว่าอะไร
ล่ม
อ๋อวัว
ล้มวัว
ก็ไปกินล่มล่มวัว
ล้มวัว
อ๋อแต่ว่าก็คือเราก็เห็นเขาเรียกว่าอะไรนะประเพณีล้มวัว แต่ว่าไม่ไม่มีการ
ให้หมูนั่ง
กินก้อยคาโคงกันเหรอ
ก็แบบ
ชาวบ้านไม่ทำกันเหรอ
กินแบบเวลาบุญงานอะที่เขาแบบ บุญงาน
บุญงาน
งานบุญงาน
เอออย่างเดียวกันแหละ
เขาเราที่แบบซอยกันปาดเนื้อบ่แต่ว่าก็มีจุจุน้ำกงกงกับน้ำ
กงเขาก็สุนัขที่จุอยู่อยู่หันอยู่อยู่บองเขาล่มเขาที่จุ
แมน
แล้วก็ขั้นขั้นว่าล่มขั้นว่าล่มที่ว่าแบ่งพูดกันน่ะ
บ่บ่แมนแบบนี้
เนื้อไอ้ลิ้นมันอร่อยกว่าเนื้อมันอีกนะ
เหรอ
อืม
เนื้อมันก็เหมือนเนื้อแดงอ่ะลิ้นมันอ่ะ
ลิ้น ลิ้นเป็นส่วนที่เยลชอบที่สุดอะในในของไอ้นี่เลย
แล้วกับบ่เหนียวพร้อมนะบ่เหนียว
เอาไงบอกเลยกินครั้งแรกเพราะว่าแซ่บกว่าหมูสามชั้นอีก
อืม
แม่น
อร่อย
ตรองเอาจะเอาเจียววันไหนก่อน
นี่นี่เราต้อง original เลย อืม
ไปน้อง
ขมปีเลยอ่ะ
อันนี้ก็ขมเวลากินน้ำที่หวานเจี๊ยบ
นะ
หวานเจี๊ยบเลย
เปีย
อืม
ปากก็อร่อยอ่ะ
อร่อยอยู่นะ
เข้าใจแล้วว่าแบบทำไมเขาถึงไม่ค่อยพูด เพราะมันอร่อยมาก
มัน
ใช่
ทั้งกึดทั้งนุ่มอยู่นะ มันก็มีหลาย texture
ยำดังกึดกึดเลย
มันก็ไม่ได้ไม่ได้เหนียว
หั่นมันต้องอยู่ที่การหั่นด้วยที่
มันอร่อยมากเลยพี่สำราญพี่สำราญเป็นคนทำกับข้าวอะไรก็อร่อยอ่ะ เปิดร้านไหมอ่ะ
เปิดร้านไหม
นะ
อืมเดี๋ยวเขาสิเส้น
เปิดร้านอะเจ๊งชัวร์
เจ๊งมาแล้ว
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาสิเส้น
เยอะ
กินไปกินไปตัวเจ๋ง
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเมื่อก่อนพี่สำราญเคยเปิดร้านด้วยนะ ร้านอะไรร้านอะไร
ร้านข้าวแกง
ร้านข้าวแกง
แม่น
แล้วทำไมมันถึงเจ๊งมันเกิดอะไรขึ้น
อัน
เอานะเศรษฐกิจตกพอดี
เศรษฐกิจช่วงโควิดพร้อม
โทษเศรษฐกิจ
อ๋อมันมันติดช่วงโควิดเหรอ
เออ
คนกินแล้วตายไงร้านแก
โอ้
แล้วอีสานเอ้ยคันน้ำจิ้มนี่ที่เด็ดของภาคเลยเลยคนอีสานเนี่ย
เนาะ
คมคมบีมันเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหมน่ะ
ของแท้
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยเนาะนุ่มเนาะ
ยังน้อง
ยืนยันโดยเร็ว
หั่นได้ไหม
เปียอันนี้เดี๋ยวแม่
ตอนแรกบอกกลัวลิ้นแม่งหั่นแดกหมดเลย
ครับ
พี่เย้หมูนี่แซ่บ
เออ
อืม
มันติดมัน
เนาะ
คนละจึ๊กสอง
คันจิ้มใส่น้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดกะสิอินเตอร์ขึ้นมานิดนึง
พี่หนอกินง่ายไง
ไม่พูดอะไรนะ
ข้าวคำใหญ่ด้วย
อืม
พี่หนอกินง่ายอยู่แล้ว
ไม่พอพี่หน่องรู้ว่าวันนี้ถ่ายลิ้นวัวใช่ไหมพี่หน่องเดินไปตักข้าวเลย
พี่หนอกินได้หมดอ่ะหมดยัง
ยังยังยัง
ได้แล้ว
อันนี้ต้มแป๊บเดียวนะ
อันนี้ต้มหนึ่งชั่วโมงเองนะ
ประมาณประมาณชั่วโมงหนึง
นี่ไม่ได้ใช้หม้อแรงดันนะ
แล้วหนาๆอย่างเงี้ยคือไม่เหนียวนะ
เออกำลัง
ไม่เหนียวเลย อันนี้คือ
เนื้อมันเปื่อยว่ามันยืด
ใส่อะไรลงไปในน้
เออมีวิธีบ่อ้ายต้มไหนมันบ่คาว
บ่ได้อยากจะใส่อันตะไคร้ใส่ข่าใบมะกรูดเท่านั้นต้มดับกินข้าวมันจะซื้อ
ใส่ตะไคร้
เนาะของไทยเฮาเหรอเนาะ
อืมชูรส
ใส่หลายนะ
ชูรสก็ครึ่งห่อ
ฮะ
ชูรสครึ่งห่อแล้วซุป
บ่ได้อืม
อุ้ยอ้ายหมูนี่เป็นตาแซ่บ
อันนี้อร่อยแน่นอน
โอ้
อืมนั่นแหละ
นี่นาทีเด็ดเลย
เอาเอาแบบบ้านเฮาเลยเนาะ
ำอร่อย
แอม
อร่อย
แอมหลายแอมหลายแต่ละคนกินเนี่ยโอ้โห
มันอร่อยมาก
บ่ว่าจากันเลยฝากไอ้เพจ Facebook หน่อยเด้อพี่น้องเด้อช่องสำราญดิงจาพากินอาหารอีสานแซ่บๆฝากนะแล้วก็มีไลฟ์สดแล้วก็ค่อยติดตามมึงเด้อพี่น้อง
มีไลฟ์สดนะ
แล้วก็ฝากช่อง YouTube เนี่ยสำราญดิงจาฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe หลายๆสิได้มีแห้งใจหาแนวแซ่บๆมากินสู้พี่น้องอีกนะพี่น้องก็คือเก่าเด้อพี่น้องก่อนที่จากกันก็ฝากช่องสำราญไว้แน่ฮักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ